5 4 3 2 1มาใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
เรื่องของใคร ไอเนส
ไม่เอาดิหัวหน้าคอนเทนต์เอาไปที่หลัง
เอาเฮ้ย โหโคตรขี้โกง
เอาพี่ตองก่อนเลยพี่ตองก่อนเลยพี่ตองอยู่คนแรก
อ่ะมาดิมาดิ
พี่ตองอยู่หัวมา
เออ
กูอัพจบอีกแล้ว
ดิ มา เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อ่าตรงปก
โอ้โห รอบนี้เขาดูดีนะ
ตรงปก
โอเคเราปิดอ่องไปเนาะโอเคอ่องไปแล้วเรามาดู perk กันดีกว่า รอบนี้แบบ
จัดไปเลย
ผมบอกเลยนะว่ารอบนี้บอร์ดน้อยกว่า
หยุดพัก
EP ที่แล้วแน่นอน น้องๆไม่ต้องห่วง
หยุดพัก พัก หยุดพัก
บอร์ด ที่ขนาดเอาบอร์ดออกเยอะแล้วนะ
<laughs>
บอร์ดนะบอร์ดหนึ่งนะ
ขนาดแค่นี้ยังไม่โชคดีเลย
อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห เอากูสองเปิกเลย
เห็นไหมพี่เราแม่งดวงสวย
เฮ้ยเป็นไปได้
<laughs>
โคตรเหี้ย
ไงวะ ที่ผมตัดบอร์ดออกเยอะมากนะครับ เด็กๆเอ้ยยังเอ้ย landing ยัง
บอดสามปะเนี่ยไม่ อะไรอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่าเหลือของให้
ได้ landing โอเคครับ
landing ไง
กูหน่อย
perk เราจะซ้ำกันไม่ได้นะครับผมมา ปาร่ากับพี่ตังก่อนเลย ตัวละครของ เฮ้ยได้เจสซี่ว่ะรอบที่แล้วพี่ตองได้เจสซี่นะ หรือว่ามานพ เฮ้ยมานพเฉย เอ็ดเค มา perk เลย พี่ตังได้มานพว่ะ เฮ้ยวิเกือบได้ no perk ไม่ยอมแพ้ว่ะ จดไว้นะมานพไม่ยอมแพ้นะครับ1 perk แล้ว เฮ้ยเดินฉีดยาเขาก็ไม่แย่สักเท่าไหร่
นี่คน
ทางออกฉุกเฉิน เฮ้ยวันนี้มาอยู่เอ้ยเดี๋ยวนะไม่ยอมแพ้เดินฉีดยาแล้วก็ทางออกฉุกเฉิน
โอ้ยเหี้ยเปิร์ก็ดี
มาบีมา
โคตรสุด
เฮ้ยวันนี้แบบ EP นี้มันมาว่ะ แบบว่าทุกคนได้ perk อะ
อะไรกูเปิร์กเดียว
เอ้ยกูต้องตัดมานพออกก่อนแป๊บนึงโถ่เอ้ย เดฟไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเราบอกเดฟ
ก็นะคนเขาคู่กันมันก็ต้องได้เหมือนกันแหละเออ
เฮ้ย มั่ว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 
กูต้องใส่ซาวคิมิโนโตะไม่ได้ไม่เอาลิขสิทธิ์
เว้ย
เฮ้ยมิวมิวว่ะ
โหไอบีมไอบีมแย่
เฉย <laughs> มาแล้วครับแม่สาวมิวมิว
ไอบีมแย่ละ ไอบีมต้องจูบด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ตัวล่อตีนผีชั้นเลิศ มา ได้ปลิตไปก่อน
อุ้ย โอ้ไอ้เหี้ยเปิร์กคุยเลยเนี่ย
ดีกว่าบอร์ดแล้วกันนะ ได้ปลิตมา
ใส่บอร์ดเถอะ
บอกไว้เลยว่า1 ใน 3ถ้าได้ no perk ก็คือตัด perk ออกนะตัดบัตรนะยังก่อนเฮ้ยไม่ยอมแพ้มันมีแล้วว่ะเอ้ยทนทาน
อุ้ย ซ้ำมาซ้ำมาซ้ำมาอ้าวทนทานเหรอ
ไม่ทนทานทนทาน
เหี้ยเปิร์ก
เย็ดแม่ perk
<coughs>
ไอ้เหี้ย
<laughs>
meta จัดทนทานกับได้ปลิต
มีแต่เปิร์กมีประโยชน์
ทนทานกับได้ปลิตว่ะบอด
โอ้ย โอ้โห
โอเคโดนดาได้ไปเล่น
ไอบีมเหมือนใส่บอร์ดเลยว่ะน้อง
มาผมของผมแล้ว เฮ้ยไม่เอาเจสซี่กูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยโอ้โห
เรียบ
เรียบ เฮ้ยเจสซี่มันมีคนเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<coughs> ไม่มีมั่วมั่วมั่ว
ยัง
เหรอ
โคตรมั่วเลย
มา perk ผมนะ
บอดบอดบอด
แมวเหี้ยอย่าเอา no perk ให้กูนะ7 7มาดิ
โดน no perk ดอกเดียวก็เท่ากับสะดุ้ง
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยบอด
โอ้โห
ต่อไปก็ no perk
กู โดนตัดบัตรละ อุ้ยไม่ได้ เอามาระวังหลัง เฮ้ยไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยมาทำยันสัตว์
<laughs> วางลำโพงไว้ขึ้นไง
อ๋อโอเค
ของกูเดาไว้ไว
ลืมไป skill มันใช้ได้
no perk
ระวังหลังไม่ดิ
หยอก
ระวังหลังกับส่วนบดหย่อ เอ้ยระวังหลังกับปรมาจารย์ศาสตร์พูดผิดจำ
อะไรอะไร
perk ตัวเองได้ปะเนี่ย มาเดี๋ยวเราตัดภาพไปในเกมกันเลยดีกว่านะน้องๆอย่างสีเหลือง
ได้ไข่แล้ว เยลโล่
อีโต้
เมื่อกี้พูดไปแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้เปิดคลิปไงไม่เพิ่งเปิด
อย่างสีเหลือง
mango
เออ
มะม่วง
เก่ง
yellow
ก๋วยเตี๋ยว
อีโต้
ชายสี่
หมี่เกี๊ยว
เฮ้ยโห
ชายน้อยอ่ะ
ไม่ฉีกเลย ไม่ฉีกอ่ะ
ชายน้อยอยู่วังอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มาครับผมก็อุ้ยเอ้ย
อุ๊ย
<laughs>
เดี๋ยวนะโอเคครับ perk ก็ตามนี้นะฮะ
ยาอยู่หลังโบสถ์
ผีอยู่นี่
ยาอยู่หลังโบสถ์ข้างโบสถ์มีกล่อง
จบ
มีแท่นขวา แท่นซ้ายบนไม่มี กล่องซ้ายบนมีกล่อง market มี
โอเคครับเราก็จะตัดไปช่วงหน้าเลยนะน้องๆเพราะว่าผียืนนิ่งนะ
เกิดหน้าหนามมวย
โอ้ยเกิดข้างล่างเลย
โดนแน่
เปิดบานเดียวนะในฉีกเลยนะ
เกิดหนามมวยเกิดหนามมวย
ในโก้ผีอ่ะ
market ใต้ดินมีคนเอาแล้วตังเอา3 บานเลย
หนูเกิดหนามมวยน่ะ
เออก็เอา3 บานนี้
โอ้ยนินละเกิน
นี่ละกินน่ะ
กูแย่งประตูแบบไม่มีอีโก้เลยไงแล้วกูก็ไม่มันพังนะมันไม่ได้
มาร์เก็ตไม่มีกล่องทองนะ
มีแท่น
มาลากามีคน save ป่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย pattern 31 pattern 31
ไม่ได้ลง อ่าฮะ
25
เฮ้ยเขาพังมาละกาอยู่นะพี่
ว้าวกูโดน
เท่าไหร่ไม่ได้ปล่อย
โบโต อยู่มาลากาไล่เนส ไปมาลากาเลย
รีบตรวจ31เล่นยาก
ซ้ายล่างมียันนะซ้ายล่างมียัน
สายล่างเหรอ ม
ยาอยู่
ันแบบว่าติดตูดแล้วกำลังขึ้นซ้ายกลาง
ไม่ใครเห็น เล่นสายกลางได้ เอ้ยยามี2 เข็มนะเว้ย
สวยพี่
โดนหนึ่งฮิตเดนสเตมินา โอ้โหอยู่สายกลาง
เอ้ยกูปักซ้ายล่างอยู่
เอาเหรอสายล่างไม่เป็นไรพี่ โดนสายกลางไอ้เหี้ยเอ้ยเวลากูสุด
เดี๋ยวกูล็อกบล็อกให้ทีนึงไง
โดนแน่
ไม่ตีว่ะเน็ต
เล่นสายกลางได้
กู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพุ่งแล้วพุ่งติดไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอาแท่นแล้วได้เลย
พุ่งแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเอาแท่น
เฮ้ยสาย
ไม่เปลี่ยนที่
ว่ะเอาแท่น
ล่าง
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่พี่ลงล่างนะ
ยิงยันไว้
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
มังกรทองกับมาลากานะ
ไม่ไล่แล้วนะ
ได้ขึ้นแท่นเลยก็ได้นะยามี2 เข็มมาถ้ามีมือสบายแล้ว
ผีไปขวาปะ โอ้ยเฮียอยู่ข้างหน้ากู
ไม่เห็น
<laughs>
ไอ้เฮียจำแกไปแล้ว
ขึ้นแท่นดีเนสขึ้นแท่นดี
ได้ขึ้นแท่นขวาไอ้ซ้ายล่าง
เนสไม่รู้งานเลยว่า
อยู่ซ้ายล่างผีอยู่ซ้ายล่างไอเนผีมา
โอ้โห เย็ดแม่มาจริง เลี้ยวกูเลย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 
ไอเนไอเน
ตีไว้ยัง อ่ะดีจะตีกูเปล่า ไม่ตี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 กูก็หลอกบล็อกนี่แหละ
เต แต่แน่นต่อเลยต่อเลยไปเลยไปเลยไม่น่าขวาไม่เรา
ไปแล้วกูไปก่อน
โอ้
ตายล่าง
ย ลายสาลางไปแล้วกูไม่จุดแล้วไอ้เฮียกูจุดที่อื่นแล้ว
ไอ้กูจุดลำโพง
จุดลำโพงเฮียอะไรไปไกล
ต้องมีสายสิญจน์ไหมพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยเราจุกสองคนเลยเหรอ
ไอเนฟ
กูจีก
มึงจะวิ่งไล่เดียวทำไม
อ๋อกูติดโดนกูโอ้
ไล่มึงอะ เออเติมเลือด
กูแย่ ไปยานสายกลางเล่นสายกลาง
เฮ้ยทูบอยู่ไหนอะ
มาดาวกูสุด
ตู้อยู่ที่เดิมแล้วเนี่ย
เธอเติมเลือด
พุ่งแล้วพุ่งแล้วสายกลาง
พี่มา
โล
ขวาบน
โลแล้ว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 
แล้ว โลแล้วนะไอ้บีมขวาไหมสนามมวยอ่ะเดี๋ยวไปประตูได้
ไปดิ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 
มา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 
มาอยู่
เดี๋ยวกูบล็อกให้ทีนึงเดี๋ยวกูบล็อกให้ทีนึง
เนโดแล้วพี่ไม่ต้องเนโดแล้ว
ไม่ไรไม่ไรต้องให้มันตีว่ะ
ไปประตู ตัวให้กูมาแล้ว
เอามิวมิวแทนแล้วไอ้เหี้ย
ไปตัวเลยเยี่ยด้านช้าที่หวายเลยยัดแม่ กูตัวแรกตัด
ไปปักสายล่างได้ปะพี่สวดเองพี่สวดเอง
เจวะอารัก
เออได้
ไม่ไรพี่รับให้พี่รับให้พี่รับให้ไอ้บิมไอ้ซ้าย
วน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 หน้าบ้านผมวนหน้าบ้านผมวนหน้าบ้าน
ซ้ายเดี๋ยวเอาลำโพงให้เอาลำโพงซ้ายให้
<coughs> ไม่ต้องมึงไปขึ้นแท่นตรวจดิโอ้โห
กำลังขึ้นพี่ผีมันอยู่ไง
หัวแท่นยังฉา
ปักซ้ายบนก็ได้นะ
เออไปขวาเลยไปขวาเลย
ปักซ้ายล่างอยู่
ไปขวาขวาระวังขวาบนขวาบนถอยเขาไปจากหนามมวยเขาไปจากหนามมวย
หน้ามวย
อ่ะฮะ ไปและจ้า
บิมถือไอ้นี่ไว้ก็ได้นะถือน้ำไว้ก็ได้นะ
ไปละจู
ไม่เป็นไร
หายตามลงมาขวาแล้วเขาอยู่ขวาล่างนะพี่เขาอยู่ขวาล่างเขาหลงกับหนู
สัสพเพเทวาปีศาจเจวะอารักขโตปิยะ
น่าจะไปคุก คาดว่า
ตาลปตาปิส
ส่วนซ้ายล่างอยู่
ขาป
จะไปคุก
มา ซ้ายล่างมาซ้ายล่าง เอ้ยตีปะเนี่ยตีปะเนี่ย
ลดลงให้ผม ล็อกได้
วนซ้ายพังลำโพง
เขาเข้ามาพี่ตอง
ไปขวาบน
เออเข้ามามาขวามาขวา
จากข้างหลัง
ตีกูแล้วโอ้เบิร์นที่พี่นะเบิร์นที่พี่นะพี่ฉีดยาเลย
ได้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 ผมได้ล่างได้ล่าง
ส่วน
วาปีศาจเจวะอารัก
ขอเดินตามลงไปวะ
ขังยามนัสยามานัส
ซ้ายล่างส่วนซ้ายล่าง ล่าง
อิมิสัพพสัพพิขาปเรนตินะโมพุทธยามาพัฒนา
เออ โอ้ยบั๊กแป๊บหนึ่งนะ
โอ้
คัตสัจจะสัพเพเทวาปีศาจเจวะอา
แดงก็ออก
จะขึ้นขวาบนนะจะขึ้นขวาบนนะ
นักคาโตปิยาขัจยม
ไป
เขาหายไปไหนวะเขาหายน่ะ
นุสาเยวานาวุธังอิมิทิสัพ
เฮ้ยมาตายมาตายมาตายล่างมาตายล่างไปที่ตายล่าง
พิธีเปล่าพิธี
พุ่งแล้วบัตรลัดเยอะสัตว์เลย ไล่กูสายกลางไล่กูสายกลาง
ประตูขวาเล่นไปแล้วนะ
มันชาร์จ ประตูหนามมวยยังเหลือนะเว้ย
อยู่ตู้ อยู่สายกลางอยู่สายกลาง ตันอีกทีหนึ่งกระตันออกสายกลาง
ยาขวาบน
ไปดิพี่
ทิ้งไปสายบน
มาซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
กูปักไอ้นี่ก่อน
ไปขวาบนไปขวาบนไปขวาบน
ขวา เจอมีมือ
จริงวะได้ผมวะ
เจอมีมือ
ไม่กลับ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 เขาไปซ้ายบนเขาไปซ้ายบน
กลับซ้ายบนซ้ายบน
สายบนเหรอ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ซีเหรอ
พังไม่พัง
คัตสัจจะสัพเพเทวาปีศาจเจวะอานักคาโตปิยา
พังวิธีพังวิธีพังวิธีไปละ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 ไม่อยู่ละ
พุ่ง
ขัจ
ผีโซนผีโซน
แล้ว
มาปทันติสวะสพเพขา
ผีโซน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 
เออ
ปเรนติ
ปักใหม่เลย
ฟาร์ม
สตสาวชิราวุธัง
ปักใหม่เลย
ขวาล่างจะเสร็จแล้วนะพังเขาพังลำโพงซ้ายกลาง
ปักใหม่ได้นะ
อยู่ขวาล่าง เอ้ยยืนจุ่มแท่นเลยยืนจุ่มแท่นเลยซ้ายกลาง
ขวา
บัตรลัดเยอะมากกูโดนแน่หนึ่งทีแน่นอนซ้ายกลางแดงนะอีกทีหนึ่งแดงนะ
กล้องอยู่ไหนวะ
โดนแล้วซ้ายกลางโดนแล้ว
ได้แล้วพี่ได้กล่องแล้วได้กล่องแล้วได้กล่องแล้ว
เล่นซ้ายกลางอยู่
พังจากพิธีออก
สายกลางแกนแบบ
เอ้ยพุ่งติดพุ่งติด
พิธีมาออก
วันนี้ป่ะ เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก ไปยันได้ไปยันได้ฉีกออกมาแล้ว
เขาสวยอยู่เขาสวยอยู่
ดูให้
ไม่ตามนะ
น่าจะไปปะ
ไอ้บีมไหวบีม
เอาเครื่อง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 เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเอาเครื่องเอาเครื่อง
ไปปะ
แข่ง
ต่อไปกับพี่ในฟาร์ม
กูเดนว่ะเฮียเดนออกแล้วแล้วอยู่
มาลากานะ
บนเราหน้าบ้านยาวๆเลยพี่วนยาวๆเลยกลับกลับกลับไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ซ้ายไหนซ้ายไหน
ไปซ้ายบนไปซ้ายบน
สายบนสายบนสายบนพี่ไปมาร์เก็ต
พี่ขวาบน safe zone นะ
ขวา
มียันนะมียันนะขวาล่างอ่ะ
มียัน
ขวาตรงมาธงพิธีอ่ะ
อุ้ยเชี่ย
ยังไงยังไงพิม
ต้นขวา
เปิดโลแล้วเปิดโลแล้วได้แทนได้แทนได้แทน ยาอยู่ขวาพี่ไอ้ไม่ไม่ไอ้ไล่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  ไล่หน้าบ้าน
ได้ไหนอ่ะ
ไล่หน้าบ้านไล่หน้าบ้านมียาอยู่ขวาหนามวยพี่ตรงประตูเลย
ฉีดสักคนหนึ่งอะฉีดสักคน
ในฉีดในฉีด
เล่นอยู่หน้าบ้านนะระวังนะเข้าไปซ้ายไปซ้ายผมเต้นได้เนี่ย
เอามา
กูอยู่ใต้โบสถ์
เร็วเต้นเร็วเต้นเร็วเต้นด่วนเลยเดี๋ยวโดน
อยู่หน้าโบสถ์อยู่หน้าโบสถ์
อยู่ข้างล่างอะพี่ลงล่างมาแล้ว
ได้พี่อยู่ใต้โบสถ์เลย ผีไปขวานะผี
นี่ไหนอะ
ในอยู่หลัง
ไปขวานะ
ผีมาขวาผี
ในอยู่หลัง
เต้นเลยเต้นเลย
มาขวาแล้วผีมาขวาแล้วเต้นเลยเต้น
เฮ้ยเยี่ยมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เต้นได้เต้นได้พี่
มายันมียันมียัน
เลวันฮีทเลวันฮีทพี่
เต้นอยู่เต้นอยู่
กูไปยันกูไปยัน สวย
ตีกูแล้ว
ไป
พี่อยู่สองที่
ไปกูบอกให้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 
ไม่
ยัน
หลุด
เป็นไรไม่เป็นไรไม่
อยู่คุก
หลุดนะ
เป็นไรไม่เป็นไร
สองใบยันอยู่คุกสองใบ
บีมหลุดนะ มันตามบีมไปนะ
เล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านเล่นบนหน้าบ้าน
ผมสวดขวาล่างเอ้ยผมสวดสายล่างผมสวดสายล่างสายล่างมันจะเสร็จแล้ว
จะติดแล้วนะ
ธนาคัตสัจจะสัพเพเท
ไอ้บีมอยู่ไหนบีมเดี๋ยวพี่ไปรับเอง
หน้าบ้านพี่อยู่หน้าบ้านหน้าบ้าน
วาปีศาจเจวะอานักคาโตปิยาคัจฉันตปทันติสวะสพเพ
วนเรื่อยๆวนเรื่อยๆผมวนเรื่อยๆเลย
ได้สายล่าง 85
ขาปเรนติสตสาวชิราวุธังเวส
หนามมวยได้นะ
มัน
ไปซ้ายไป
สุ
มาตายล่างมาตายล่างมา
ซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ตาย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 
ตายล่าง ไม่
วิ่งหนียาแป๊บ
มันเอาบีมว่ะขวา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูซับอยู่กูซับอยู่
สวดไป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 
ได้ตาล่างจะเสร็จ
บีมเข้าขวาบนไปเข้าขวาบนไป
ปิยะ
แปะยันให้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่มีบูไม่มีบู
เริ่มสุดเลยว่ะ
ไล่บีมไล่บีมว่ะไล่บีมสุดเลย
91 แล้ว91แล้ว91 แล้วฟาร์มเลยฟาร์มเลย
วนในบ้านต่อวนในบ้านต่อผมวนในบ้านต่อไปเลยผมไป ไปขวาไปขวาน่าจะลงล่างลงล่าง
เอ้ยแต่ทันแต่ทันแต่ทัน
เสร็จแล้ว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 
ทำ safe zone แล้ว
ขี่ลงมาขวา
เตรียมทำ safe zone แล้ว
ประคำสามนะถืออยู่
ใจเย็นนะยังไม่ได้ทำหนัก
บูบูบูขึ้นขวาบูขึ้นขวา
เฮ้ยไอ้เหี้ยพันไม่ทันนะเนี่ย พันไม่ทันว่ะฝากพันคนหนึ่งเดียว
ได้ยานะยาอยู่เบอร์กลาง
เฮ้ย
ได้เลยผมพันให้พี่ผมพันให้
กูเล่นอยู่หน้าบ้านกูเล่นอยู่หน้าบ้านใจเย็น
พี่บนใช่ปะ
โลแล้ว ได้พี่วนให้น้ำมนต์ขอดิน้ำมนต์ขอดิ
สตาร์ทได้ปะเออว่ะน้ำมนต์ในทิ้งละ
พี่ ผมเรียบร้อยพี่ safe zone safe zone
หนึ่งหมัดนะ
เออ safe zone ได้นะเนสแล้วเดี๋ยวค่อยเติมยา
ได้หนึ่งหมัดหนึ่งหมัด
เล่นเล่นเลยเล่นเล่นให้แดงเลย safe zone
อยู่เบอร์กลางอยู่เบอร์กลาง
เออ safe zone มีเล่นให้แดงเลย
เฮ้ยน้ำมนต์ไม่โดนเฉยวะ สองหมัดแดงแล้ว
ออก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 
ยาอยู่ไหนยาอยู่ไหนอะ
โลแล้วโลแล้วโลแล้ว
ยาอยู่ไหนพี่
ยาอยู่ไหนยาอยู่ไหน
โลแล้วเบอร์กลางในวันนี้นะ
ยาอยู่ไหนยาอยู่ไหนเฮ้ย
ในก็ safe zone
ไม่รู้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 
อ่ะแล้วใครบอกมียา
มันจะหลอก
เออใครบอกอ่ะ อ่ะกูก็เล่นเดี๋ยวเฮีย กูต่อยไปสามหมัด
อ้าวใครบอกมียาพี่
อ้าว เจ็ดแม่ต้องย้อนคลิปแล้ว
โอ้กดโลกอุ้ย
<laughs>
ต้องย้อน
ไอ้เหี้ยวันฮิเตสัตว์
กูต้องย้อนคลิปแล้ว ตีหมัดกูเห็นคนต่อย
เอามาคำคืนไปเอามาคำคืนไปกูไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่ต่อยพี่ต่อยพี่ต่อย
นี่ไงยาอยู่ในโบสถ์เนี่ยไอ้เหี้ย
เออใช่ใช่กูลืมใช่กูลืม
มา ไอ้นี่เป็นคนบอกไอ้นี่เป็นคนบอก
ไม่อยู่ไหนวะ
เออกูขอโทษเต้เลย
ได้
ไปไป
เลยได้เลยได้เลยเร็ว
กูขอโทษไอ้เหี้ยกูลืมจริง้
โอ ไอ้เหี้ยโคตรมั่ว
กูเป็นคนเปิดไอ้สัสเลยได้ยานะยาอยู่เบอร์กลาง
เฮ้ย
ได้ยานะยาอยู่บกกลาง
ไป ตีหมัดนะตีหมัดนะ
โอ้เลอะเลย
โลแล้ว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 
<laughs> ไม่ ความผิดกู
เล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านโลแล้ว
ความผิดกูแต่กูโทษพี่ตองนะ ดิว
เล่นหน้าโบสถ์เล่นหน้าโบสถ์
เดี๋ยวฟังใต้ดินก่อนฟังใต้ดินก่อน
โลแล้วโลแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขวาบน safe zone ขวาบน
โอเค
safe zone ขวาบน safe zone
เขามีโล่พี่
ก็ไม่เป็นไรก็โล่ดิ
ประคำสอง
จะได้ต่อย ให้มันโล่
ผีอยู่หน้าโบสถ์ผีอยู่หน้าโบสถ์
เออลากเข้า safe zone ทันที
ผีไปไหน ผีไล่หนู
ลากเข้า safe zone
เขาจะพุ่งเขาจะพุ่งเดี๋ยวไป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 
ประคำ
โลแล้ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
กูเซตไหวให้กูเซตไหวให้ หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์
มา
นี่แน่เหี้ย
เออห้าหมัดหกหมัดแล้วน่ะ กูให้อีกเปล่ากูให้อีกกูให้อีกกูให้อีกพี่ตองให้อีกเปล่า
กูให้อีกกูให้อีก
กูให้อีกกูให้อีกมันก็มาสุดท้ายมาสุดท้ายตายมาสุดท้ายตาย มาสุดท้ายตายบีม
คือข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 อ
เอ้ยโลแล้วโลแล
ข้อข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 อ
ว โอ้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 ปิดประตูดิ
แล้ว โยน
นี่เน่เอ้ยไม่ตาย
นี่เฮีย
อ้าว
ตายไอ้เฮียใครนับผิด
เอา
นี่เน่
ตายจริง
ใครนับผิดเนี่ยไอ้เฮีย
ไม่มาสุดท้ายครึ่งผมพูดไม่ทัน
เมื่อกี้ต่อยไปสองหมัดเลย
คนมั่วเลย ไอ้เหี้ยมั่วมั่วตั้งแต่ยาแล้ว
อ๋อเหรอ สองหมัดครึ่งอะดิ
มั่วตั้งแต่ยาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูเป็นคนเปิดได้ยาทำไมกูลืมวะ
แบบ
ก็ว่าอยู่เหมือนไอ้เนทมันพูดอ่ะ
เออไอ้ที่มีคนบอกถ้ายามันจะไม่มีได้ยังไง
<laughs> อะไรวะน้าโอ้ยคะแนน398คะแนนขึ้นอยู่กับความเก่งนะผมบอกก่อน
ไม่ต้องพูดเลย
<laughs> เฮ้ยเราตายตูดเลยเหรอเกินไปเปล่า คอนเทนต์เกิน เอาละครับน้องๆก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย
ได้ยานะยาอยู่บวกกลาง